สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Show ครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพบกับอันนี้ mini พี ซี นะครับที่ได้รีวิวไปเมื่ออ่าก่อนหน้านี้นะครับผมก็ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการอัปเกรดอ่าตัว mini พี ซี เครื่องนี้กันนะครับว่าอ่าอัปเกรดแล้วมันจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับจะแรงขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็โอเคโดยอุปกรณ์ที่เราจะมาทำการอัปเกรดในครั้งนี้นะครับผมก็จะมีทั้งหมดจุดสามชิ้นด้วยกันนะครับก็คืออันนี้ครับเป็น ซี พี ยู นะครับผมอันนี้ก็จะอัปเกรดขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ RAM นะครับผมอันนี้เนี่ยตอนรีวิวเราก็ได้ทำการอัพแรมไปให้ดูแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็ในคลิปนี้จะมาทำการติดตั้งแรมให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันใส่ยังไงนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือจะมาทำการอัปเกรดตัว hard disk นะเป็น SSD นะครับผมอันนี้ก็อันนี้คุณผู้ชมน่าจะเคยเห็น SSD ตัวนี้นะครับในหลายๆคลิปนะครับในช่องนี้นะครับเพราะว่าอันนี้ใช้เรียกว่าหลายงานเลยทีเดียวนะครับโอเคนะผมก็เดี๋ยวเราจะมาทำการอัปเกรดกันนะครับผมโดยโดยการเปิดฝามันออกมานะครับผมก็ใช้ไขควงแฉกนะปลายเล็กแบบนี้นะครับในการเปิดออกมานะเพราะว่าตัวนี้ใช้น็อตค่อนข้างเล็กนะครับผมก็จริงๆแล้วการแกะไออุปกรณ์คอมพิวเตอร์แบบนี้นะไม่จำเป็นจะต้องอ่ามีแรงมีอะไรมากนะครับผมก็แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่าน็อตที่ใช้ในการยึดแต่ละจุดเนี่ยจะใช้น็อตเบอร์เดียวกันนะผมก็ทำให้สะดวกดีเหมือนกันนะโอเคนะครับผมก็ส่วนฝานะครับจะใช้น็อตสองตัวนะครับตามที่คลิปรีวิวนะครับผมแล้วก็เลื่อนมันเปิดขึ้นมานะครับผมก็ในก็ตามที่รีวิวไปนะครับผมก็ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วน ซี พี ยู แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็น แรมแล้วก็ SSD นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาถอดในส่วนของฝาตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับผมก็แกะมาแล้วนะครับก็ที่ดึงมาตรงๆเราก็จะได้ฝาตัวนี้มานะครับพลิกออกมาก็จะเป็นในส่วนของฮาร์ดดิสก์นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาใส่ SSD แทนตัวนี้นะเดี๋ยวก็ค่อยดูต่อไปแล้วก็นี่ครับก็จะเป็นสล็อตแรมที่ว่างอยู่นะครับเดี๋ยวก็เอาแรมมาใส่ตรงนี้นะครับแต่ต่อไปนะครับเดี๋ยวก็จะมาทำการเปิดในส่วนของตัวนี้นะครับส่วนที่เป็นชุดระบายความร้อนนะครับเพื่อที่จะอัปเกรด ซี พี ยู นะครับผมซึ่งในส่วนของ sink ตัวนี้เนี่ยมันจะมีน็อตอยู่สี่ตัวเราจะมีตรงนี้ตรงนี้นะครับกล้องน่าจะเห็นนะตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีอยู่ตรงนี้ในในร่องนะครับตรงนี้แล้วก็ตัวนึงเนี่ยจะต้องเปิดฝาตรงนี้ออกมานะครับจะต้องแกะฝาในส่วนของส่วนของตรงนี้ออกนะครับโอเคแล้วก็เราทำการไขน็อตนะครับซึ่งจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับซึ่งตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ไขออกมานะครับ อันนี้ครับก็แกะน็อตออกมาไอไขน็อตออกมาแล้วนะครับผมเราก็ค่อยๆงัดมันออกมานะครับผมไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับผมก็ก็ไม่ต้องกลัวหักนะครับผมเนี่ยก็เปิดออกมาปุ๊บนะครับผมก็ดึงออกมาได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นฝาที่เป็นพลาสติกนะครับผมก็ค่อนข้างหนาอยู่นะเมื่อแกะมานี้มาแล้วปุ๊บเนาะก็ให้เปิดฝานี้ขึ้นมานะครับผมเราก็จะเห็นนี่ครับน็อตที่อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไขเปิดที่ซิงค์เลยนะครับผมก็จะมีน็อตตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะไขเลื่อนเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ก็ได้ทำการไขตัวน็อตที่อยู่ที่ซิงออกมาแล้วนะครับผมก็ตอนนี้นะครับจะเป็นขั้วต่อในส่วนของพัดลมนะครับผมก็ให้ค่อยๆแกะออกมานะครับผมก็อย่าอย่าดึงสายออกมานะครับเดี๋ยวขาดนะครับผมเดี๋ยวพัดลมมันจะใช้งานไม่ได้นะครับเราต้องค่อยๆแกะในส่วนตรงนี้ออกมานะครับผมก็ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับผมค่อยๆขยับมันออกมานะครับผมมันมันไม่ได้มีล็อกอะไรเป็นพิเศษนะครับผมนี่ครับดึงมาตรงๆได้แล้วนะครับผมก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราก็สาสามารถที่จะแกะออกมาได้แล้วนะครับผมโดยแนะนำว่าก่อนที่จะมาแกะในตัวนี้ให้เปิดทิ้งไว้สักระยะหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าในส่วนของซิลิโคนมันค่อนข้างเหนียวนะครับผมมันจะแน่นนิดหนึ่งหน่อยแล้วก็เปิดออกมาเปิดออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอกับในส่วนของตัว socket ซี พี ยู นะครับผมแล้วก็ชิปเซตที่ตรงนี้นะครับให้เราทำความสะอาดมันนะครับเอาอะไรมาเช็ดให้เรียบร้อยนะครับผมในส่วนตรงนี้เพราะว่าเราจะไม่ใช้ซิลิโคนตัวนี้ในการใช้งานนะครับโดยจะผมจะทำการทาซิลิโคนใหม่นะครับผมอันนี้ผมเตรียมไว้แล้วนะครับผมใครที่ไม่มีนะครับผมก็ใช้อันเดิมก็น่าจะได้อยู่นะครับผมแต่นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องทำการขูดเอาในส่วนของตัวซิลิโคนออกไปทั้งหมดเลยนะครับทั้งในส่วน ซี พี ยู แล้วก็ชิปเซตนะครับผมส่วนซิลิโคนที่อยู่ในกระดองของ ซี พี ยู เก่าเนี่ยก็ไม่ต้องก็ได้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมขอไปเคลียร์ในส่วนของซิลิโคนตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับผมก็หลังจากที่ได้ทำการเคลียร์ทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมก็เลี่ยมเลยนะครับสำหรับตัวของตัวชิปนะครับทั้ง ซี พี ยู แล้วก็ชิปเซตตัวนี้แล้วก็ในส่วนของ Heatsink นะครับผมก็ในส่วนของหน้าสัมผัสของ ซี พี ยู ในตัวนี้นะครับผมจะเป็นทองแดงนะครับผมก็คิดว่าน่าจะพอไว้วางใจได้ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับสำหรับตัวนี้นะแต่สิ่งที่จะต้องพิจารณานะครับในการอัปเกรด ซี พี ยู ก็คือในเรื่องของภาคจ่ายไฟในส่วนของซีกตรงนี้นะครับผมก็ถ้าดูจากตัวตัวนี้นะครับผมก็จะมีภาคจ่ายไฟให้กับ ซี พี ยู ให้แค่สองชุดเท่านั้นนะครับก็ถ้าจะอัปเกรด ซี พี ยู ให้มีความแรงเนี่ยก็อาจจะต้องมีข้อจำกัดในเรื่องของการจ่ายไฟของตัวบอร์ดตัวนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะเอา ซี พี ยู อะไรมาใส่ก็ได้นะครับก็แนะนำว่าให้ใช้ ซี พี ยู ที่เป็นพวกตระกูลประหยัดพลังงานพวกลงท้ายด้วยตัว T อะไรพวกนี้จะดีกว่านะแล้วก็คิดว่า ซี พี ยู รหัสตัว K เนี่ยอาจจะไม่ work สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับผมก็ไม่ใช่เพราะว่ามันร้อนจนเกินกว่าที่ตัว Heatsink มันจะระบายได้ทันนะครับแต่ว่ามันเป็นในเรื่องของภาคจ่ายไฟเนี่ยที่มันอาจจะจ่ายไฟให้ ซี พี ยู ไม่ไหวนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ต้องพิจารณาด้วยนะครับในส่วนของการอัปเกรด ซี พี ยู นะครับโดย ซี พี ยู ที่ผมนำมาอัปเกรดในคลิปนี้นะครับผมเป็น ซี พี ยู อ่า ไอ สาม นะครับรหัส สามสองสองศูนย์ ที นะครับผมนี่ครับก็จะเป็นหน้าตาของ ซี พี ยู ที่เราจะมาอัปเกรดในครั้งนี้นะครับผมก็ในที่ใช้ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันมี Core Thread ที่มากกว่า ซี พี ยู ตัวเดิม แล้วก็จะมีในเรื่องของเทคโนโลยีที่เรียกว่า Quick Sync ด้วยนะครับผมก็จะอัพตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลอง test ในส่วนของ Quick Sync ด้วยนะครับผมสำหรับเอาไว้ live stream อะไรพวกนี้นะครับผมก็สามารถใช้ความสามารถของ จี พี ยู ที่อยู่ใน ซี พี ยู ตัวนี้ได้นะครับโอเคนะครับก็วิธีการอัปเกรด ซี พี ยู นะครับผมก็เหมือนกับการอัปเกรดอ่า ซี พี ยู คอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับผมเนื่องจากว่า ซี พี ยู ทั้งสองตัวนะครับที่เอามาอัปเกรดเนี่ยเป็น ซี พี ยู ตระกูลเดียวกันนะครับมีขาเท่ากันนะครับก็คือ Socket หนึ่งหนึ่งห้าห้านะครับผมก็ต้องต้องเป็นตระกูลเดียวกันนะครับผมไม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้เพราะเขา fix ในเรื่องของล็อกพวกอะไรต่างๆไว้นะครับวิธีการอัพก็คือก็ปลดในส่วนของสลักตรงนี้ออกนะครับเนี่ยให้ตัวสลักล็อกงานขึ้นมาตรงนี้นะครับผมให้ดึงมาให้สุดเลยนะครับผมให้ฝาตัวนี้มันเปิดขึ้นมาได้นะก็เราก็เปิดฝามันขึ้นมานี้นะเราก็หยิบ ซี พี ยู ตัวเก่าครับให้หยิบมาตรงๆนะครับอย่าไปโดนในส่วนตัวอื่นนะครับผม โอเคนะครับก็หยิบในส่วนของ ซี พี ยู ขึ้นมาแล้วนะครับผมแล้วก็เอาตัวใหม่ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปการใส่เข้าไปตัวนี้นะครับผมก็ให้ดูในส่วนของล็อกต่างๆนะครับให้ตรงกับของเดิมนะครับผมของเดิมเนี่ยเขาใส่ลงไปในมุมนี้นะครับผมลองดูมุมตัวนี้นะครับผมเขามีสัญลักษณ์ตัวนี้ไว้นะครับในเวลาการอัปเกรดเนี่ยเราก็ใส่ ซี พี ยู ตัวใหม่เนี่ยเราก็ใส่ให้ไอ้มุมตัวนี้อยู่ในทิศทางเดิมนะครับผมให้มันอยู่ตรงที่เดิมนะครับผมไม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้นะครับเราก็ใส่ตัวนี้แทนที่ลงไปอย่าให้นิ้วมือของเรานะครับไปถูกขาในส่วนตรงนี้โดยเด็ดขาดเลยนะครับไม่งั้นก็อาจจะทำให้เมนบอร์ดมีปัญหาได้นะครับ โอเคนะครับผมก็วางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็การวาง ซี พี ยู ที่เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยคือถ้าเราวางพอดีเนี่ยสนิทเนี่ยมันเราจะไม่สามารถที่จะขยับอะไรมันได้นะครับแล้วก็มันจะแนบเข้ากับบล็อกพอดีนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเราก็ทำการปิดฝาครอบนะครับแล้วก็ล็อกมันให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับแล้วก็ปิดฝาครอบลงไปปึ๊บเรียบร้อยนะครับสำหรับในการอัปเกรด ซี พี ยู นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะทำการป้ายซิลิโคนนะครับทั้งในส่วนของ ซี พี ยู แล้วก็ชิปเซ็ตแล้วก็เอา heatsink ตัวนี้นะครับประกอบกับเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวป้ายซิลิโคนแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเอา sink ประกอบกับเข้าไปนะครับผมโดยที่ข้อควรระวังก็คือในส่วนของชิปเซตตัวนี้นะครับเราจะต้องป้ายซิลิโคนให้เต็มตัวชิปนะครับผมตัวที่เป็นแกนกลางตัวนี้ต้องป้ายให้ทั่วนะครับตัวนี้สำคัญเพราะว่าตัวชิปเซตไม่มีในส่วนของกระดองเหมือนกับ ซี พี ยู นะที่เอาไว้กระจายความร้อนนะครับผมเราต้องป้ายให้เต็มพื้นที่ออกมาส่วน ซี พี ยู นะครับก็ก็ป้ายเท่าที่เอาประมาณตรงกลางเนี่ยครับไม่จำเป็นต้องป้ายมากนะครับผมเพราะเวลาประกบไอตัว sink เข้าไปปุ๊บเนี่ยไอตัวในส่วนของซิลิโคนที่ที่ป้ายไว้เนี่ยมันก็จะทำการกระจายออกนะครับผมก็ถ้าป้ายเยอะเกินไปมันก็จะมันล้นขอบนะครับก็เปลืองนะครับผมก็เอาประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวเราก็จะทำการประกอบ heatsink กลับไปที่เดิมนะครับ โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ก็ได้ทำการอัปเกรดในส่วนของ ซี พี ยู เสร็จแล้วนะครับผมก็เดี๋ยว step ต่อไปเดี๋ยวมาอัปเกรดแรมนะครับผมก็นี่นะครับเราก็แรมตัวนี้เนี่ยเราต้องใช้แรมทั้งสองแผงนะครับเป็นแบบเดียวกันนะครับผมโดยของเดิมเนี่ยของเขาเป็นแรมชนิด ดี ดี อาร์ สาม แอล นะครับเพราะฉะนั้นแรมที่ใส่มาใหม่เนี่ยเราต้องเป็นชนิด ดี ดี อาร์ สาม แอล ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่มีแรมที่เป็น ดี ดี อาร์ สาม ธรรมดาอยู่แล้วเนี่ยเราเอามาใส่ตัวนี้ได้ไหมนะครับคำตอบก็คือใส่ได้นะครับแต่ว่าเราจะต้องถอดของเก่าออกนะครับผมสำหรับคนที่มีแรมแบบแปดกิกสิบหกกิกอะไรพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมาใส่ได้นะครับแต่ว่าแรมทั้งสองแถวนะจะต้องเป็นแรมชนิดเดียวกันนะครับผมโอเคนะก็แรมก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับผมก็วิธีใส่ก็มันจะมีบากตรงนี้นะครับผมนี่มันจะมีบากในส่วนตรงนี้เราต้องใส่บากให้ตรงนะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะสอดเข้าไปให้สุดนะครับผมแล้วก็กดนี่ครับล็อกแค่นี้เองนะครับผมง่ายๆนะครับสำหรับในการอัปเกรดแรมนะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับแค่นี้ ก็ต่อมานะครับก็เดี๋ยวเราจะมาประกอบในตรงนี้กลับเข้าที่เดิมนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนตัวนี้นะครับฮาร์ดดิสก์ให้เป็น SSD แล้วก็ประกอบกับแล้วก็ครอบฝาเป็นอันจบในการอัปเกรดในครั้งนี้นะครับผมก็ โอเคนะครับผมก็ในส่วนของการประกอบฝาตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวหลบตรงนี้ไปก่อนจะได้ประกอบในส่วนของตรงนี้กันนะก็คือในส่วนของเปลี่ยน SSD นะครับผมก็อันนี้เนี่ยวิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากเลยนะครับผมก็ถอดน็อตออกมาทั้งสี่ตัวตัวนี้นะครับแล้วก็ดึงไอ้ตัวนี้ออกมาแล้วก็เอา SSD ตัวนี้เข้าไปใส่แทนที่แล้วก็ไขน็อตกลับไปที่เดิมนะครับผม โอเคนะครับผมก็ในส่วนของการติดตั้ง SSD เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ประกอบเสร็จแล้วแล้วก็เราก็ทำการประกอบกับเข้าที่เดิมนะครับเข้าสู่ตัวบอร์ดตัวนี้แล้วก็ปิดฝาแล้วก็ครอบก็เป็นอันจบในการอัปเกรดในครั้งนี้นะครับ โอเคนะครับผมก็สำหรับในการอัปเกรดตัว mini พี ซี ตัวนี้นะครับก็ได้ทำการอัปเกรดเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมก็หน้าตาภายนอกเนี่ยก็จะยังคงเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีมีการดัดแปลงอะไรนะครับเพียงแค่เปลี่ยนหัวใจภายในใหม่นะครับให้มันมีพละกำลังมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมมีความเร็วในการทำงานเพิ่มขึ้นนะครับก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของการทำงานของมันนะครับว่ามันทำงานได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วแรงกว่าของเดิมมากน้อยแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ อันนี้นะครับก็ได้ทำการเปิดเครื่องตัวคอมพิวเตอร์ที่เราได้ทำการอัปเกรดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็ได้ลงตัวระบบ Linux มา Ubuntu เวอร์ชัน ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ ลงไปใน SSD ตัวนี้นะครับผมก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับคนที่สนใจที่จะเอาเครื่องคอมพิวเตอร์ตัวนี้เป็นลง Linux นะครับสามารถรันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับสามารถบูตได้ทำอะไรได้หมดนะครับโอเคนะครับก็ดูในส่วนของสเปคที่ตัวที่เราได้ทำการอัปเกรดนะครับตัวระบบปฏิบัติการจะมองเห็นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมก็ในส่วนของ RAM นะครับผมก็ตามที่ได้พูดไปก็คืออัพเป็นหกกิกะไบต์นะครับผมอันนี้เนี่ยมันเห็นไม่เต็มหกกิกะไบต์นะครับเพราะว่ามันกันหน่วยความจำส่วนหนึ่งนะครับเอาไปในส่วนของตัวระบบกราฟิกนะครับผมเนื่องจากว่าตัวเครื่องตัวนี้นะครับไม่มีในส่วนของการ์ดจอแยกต่างหากนะครับมันเลยต้องทำการแชร์แรมกันระหว่างแรมระบบแล้วก็แรมสำหรับในส่วนของประมวลผลกราฟิกนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับกราฟิกจะเป็น Intel เอช ดี On Board นะครับผมที่ติดอยู่ใน CPU นะครับผม CPU ก็อัปเกรดไปก็คือ Core ไอ สาม สามสองสองศูนย์ ที นะครับผม สี่ สอง Core สี่ Thread นะครับผมก็ตัวนี้ระบบมองเห็นถูกต้องนะครับผมก็ในส่วนของอุปกรณ์ก็จะมีเท่านี้นะครับผมก็ก็ก็จะมีในส่วนของอ่า SSD นะครับตัวนี้ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกนะครับผมก็ดูในส่วนของประสิทธิภาพของมันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในส่วนของอ่าเปิดขึ้นมานะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยก็เนื่องจากมันเป็น CPU แบบสอง Core สี่ Thread นะครับก็จะมีในส่วนของตัวนี้ขึ้นมาทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันครับจากเดิม CPU Celeron เนี่ยมันจะมีตัวนี้ให้แค่สองชุดเท่านั้นนะครับก็ในการทำงานเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเร็วขึ้นในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้มากเท่าสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในส่วนของไอ้ Hyper Threading ของ CPU เนี่ยมันก็ไม่ได้มีในส่วนของการประมวลผลแบบเต็มรูปแบบเหมือนคอหลักนะครับผมแต่ก็ยังมีในส่วนของสัญญาณนาฬิกาที่มากกว่านะครับก็ทำให้ CPU ตัวนี้เร็วกว่านั่นเองนะครับเราก็หน่วยความจำนะครับผมอันนี้อันนี้เนี่ยเขาเห็นเป็น หกจุดหนึ่ง กิกนะครับผมแล้วก็มี cache ด้วยนะครับผมใช้ไปแค่ หนึ่งจุดสาม กิกเองนะครับสำหรับระบบ Linux นะครับที่ไม่ได้มีการเปิดใช้งานใดๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นระบบที่ใช้หน่วยความจำน้อยกว่าฝั่งของ Windows สิบ อย่างชัดเจนนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยตัว Linux ตัวนี้เนี่ยถ้าใช้แรม สอง กิกะไบต์เดิมเนี่ยก็พอเราใช้งานได้นะครับผมแต่ก็ไม่ได้รวดเร็วหวือหวาอะไรมากนะครับก็แนะนำก็ให้อัปเกรดดีกว่านะครับผมอันนี้ส่วนตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของดิสก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าไปดูในส่วนของการเปิดแอปพลิเคชันเลยดีกว่านะว่า SSD ที่ติดตั้งเข้าไปเนี่ยมันมีความเร็วในการทำงานมากขึ้นเพียงใดนะครับโดยการเปิดตัวโปรแกรม LibreOffice นะครับผมก็อันนี้นะครับก็เปิดขึ้นมาแล้วนะครับผมนะแป๊บเดียวเองนะครับก็เป็น อ่าในก็ถือว่าเป็นอะไรที่เร็วมากนะครับแล้วเดี๋ยวลองเปิดตัวอื่นบ้างนะครับผมนี่ครับเปิดขึ้นมาปุ๊บโอ้เร็วนี่ครับคือศักยภาพของ SSD นะครับเดี๋ยวลองเปิดเบราว์เซอร์ Firefox ขึ้นมาดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะปุ๊บนี่นะครับผมก็เปิดแป๊บเดียวนะครับผมก็ด้วย SSD เนี่ยมันทำให้อ่านข้อมูลในระบบเร็วขึ้นกว่าเดิมมากนะครับถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนเนี่ยคือคุณจะต้องรออยู่อึดใจหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็เนื่องด้วยตัว CPU นะครับ ไอ สาม ตัวนี้เนี่ยมันรองรับเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Quick Sync นะครับผมก็เราสามารถที่จะใช้ซอฟต์แวร์ตัว โอ บี เอส ตัวนี้นะครับในการสตรีมมิ่งได้นะครับผมก็ในส่วนของ Output นะสตรีมมิ่งก็เลือกเป็นนี่ครับ FFmpeg VAPI นะครับผมก็สามารถมองเห็นเราก็สามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็ผมก็ได้ลองลองกดบันทึกดูนะครับผมนี่ก็เห็นไหมครับว่ามันสามารถที่จะบันทึกได้นะครับผมพอใช้งานได้ไม่ไม่กระตุกนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเอาไว้สำหรับพวกเอาไว้เป็นเครื่อง stream แบบเล็กๆที่ไม่ได้เน้นในเรื่องของรายละเอียดอะไรมากนะครับตัวนี้ก็ถือว่าพอใช้งานได้อยู่นะครับก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะลอง test ในส่วนของสตรีมมิ่งให้ดูนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับผมก็ในส่วนของประสิทธิภาพนะครับการใช้งานอะไรต่างๆนะครับของตัวเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับผมก็จะมีเท่านี้นะครับผมก็สำหรับในการอัปเกรดนะครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้นะครับผมก็ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจนนะครับในเรื่องของการใช้งานของตัวระบบนะครับผมก็ด้วยเงินที่เรียกได้ว่าก็ใช้เงินอยู่พอสมควรนะครับผมก็หลักพันอยู่นะก็ความเร็วที่ได้เนี่ยก็ถือว่าได้มาเยอะพอสมควรเลยนะครับผมก็ดีกว่าเดิมเยอะนะสำหรับคนที่ต้องการใช้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับเอาไว้ใช้งานที่ได้ใช้ทรัพยากรในระดับหนึ่งเนี่ยก็แนะนำให้อัปเกรดจะดีกว่าโดยเฉพาะคนที่ใช้งาน Windows นะครับผม Windows เนี่ยกินทรัพยากรเครื่องเยอะนะครับผมก็ถ้าลงเครื่องนี้เนี่ยคือคุณต้องอัปเกรดในขั้นนี้ก็ถือว่าใช้งานได้สบายนะครับผมไม่หงุดหงิดไม่รำคาญกับมันนะครับผมแล้วก็อันนี้ในคลิปนี้เนี่ยก็มาลอง Linux ด้วยนะครับว่ามันใช้งานอะไรยังไงก็สำหรับคนที่สนใจนะครับผมในส่วนตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับไม่มีปัญหานะครับก็โอเคนะครับผมก็ในการอัปเกรดตัวคอมพิวเตอร์ พี ซี ตัวนี้นะครับผมก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมเอาละครับก็สำหรับในรายการ Country Show นะครับเราต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ